สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับ อยู่กันทางช่องเดือดบ้านนอกครับ นี่มาเจ้านี่ ฝนตกครับ ตกมาเจ้าเลย มาหัวมันจะตกมันก็ เอา ไอ้สันออกมาเดินครับ เพราะว่าเราปล่อยกับหมูมันละ มันเดินตันอยู่ เมื่อกี้มีแดดออกมากำครับ เดี๋ยวต้องดูว่ามันจะตกแหมก็ แต่ฟ้าก็ เบาบางลงแล้วครับ ค่อยๆอาจจะมีแดดอยู่ เดิน กินดินครับยังมากินหญ้าแต่ จิ้มรสชาติดินก่อน บรรยากาศจะอี้มันชอบนะบดบดมืดมืดนี่ ปุ่นมาเก้าป้อนนมลูกอยู่ครับ หลังสุด เมื่อแต่ว่าปล่อยออกคอกจนถึงสามโมงครับ แล้วก็เก็บเข้าคอก ช่วงนี้กำลัง กินดินอย่างเดียว ไม่สนใจอย่างอื่นนะครับ เอาพยาธิเข้าในกระเพาะกัน เคี้ยวยังบ่มีแต่ครับ บ่ต้องถามหาเรื่องเล่มเยอะ ไป อย่างงัวใหญ่จนอะ ไปเร็ว เอาเอาเอา สมาชิกในคอกนี่รู้จักกันหมดแล้วครับ ไป ปลาแม่มันออกมาเล็มครับ ถ้าแดดดีบึดจะตัดหญ้าแพงโกลาให้ แต่ก็น่าจะ บรรยากาศน่าจะดีครับวันนี้ สังเกตจากปุ่นนี่แดดออกแล้ว ดู หนาขึ้นมาแล้วครับ หนาขึ้นมากว่าวันแรกๆ <coughs> มาเร็ว หมูน้อยนี่มันให้ครับ ปลาไปไก่กับบดี จะหลงหมู่ครับ ที่หลงนี่มันใจว่ามันไปซอกกินหญ้าครับ มันนอน นอนรับ เดี๋ยวเดินไปสักกำมันจะนอนครับ แดดออกมาแล้ว เวลาบ่ได้ควายบ่ได้ปล่อยควายออกมาตอนแมลงนี่ หญ้ามันจะได้ปงครับ แตกยอดกันนักอยู่ ถ้าปล่อยควายออกมาแมลงครับนี่ ควายมันจะเล็มดีครับ หญ้าจะไม่ค่อยเหลือเลย <coughs> ตากฝนมันครับ ตากฝนทุกวัน ไข้เริ่มจะมาเยือนแล้วครับ งัวแต่ยังไม่เป็นอย่างแต่คนเลี้ยงนี่จะเป็นละ ปีนี้ต้องทนกับเรื่องยุงครับ มันเลย เพราะฝนยังตกตลอด <coughs> เดินไปพอควายพอ เหมือนครับได้ถ่ายคลิปควายมาเล็บหญ้านี่ ได้ยินเสียงอย่างกันหุ่น <coughs> เดี๋ยวนี้มังกรแข้งขาดูใหญ่ขึ้นครับ แข้งขาฮึก มา เร็ว <coughs> มันไม่ค่อยได้ออกมาเล็ม ดูหญ้ามันนี่นี่ออกหน่วยแล้วครับ ถ้ามันมามันจะเล็มหมดเลยควาย มันจะเล็มดีครับแรงนี่ <coughs> เรียกเกาะปั๊บปั๊บปั๊บ มาละลูกมันเนี่ย เอาลูกมันอยู่หลังมัน ปุ่นวิ่งมาปุ่น งัวก็บ่ค่อยได้เล็มครับฝนตก ปุ่นละ ควายน้อยปะทะงัวน้อยเอาละ เฮ้ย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  เอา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  <laughs> มันกำลังปะกันไหมครับ ควายบดจนอะแต่แม่มันจะย่ำให้ก่อนละ ไปกันไป ไปเล็มยามันเร็ว <laughs> ลำบึกไอ้ลำบึก เรียกครบมันทั้งหัก เทียบกับงัวนี่คนละชั้นครับ งัวเนี่ยบ่ได้เกิงมัน ถ้าแดดดีนี่บรรยากาศจะเหมาะครับ ดูหนาขึ้นนักอยู่ หนูหน่อย เอาละ เอาเอา <laughs> สำรวจครับ ไปเร็วข้ามไป ไปเร็ว ไป จะไปที่ไหนของมัน นี่คนละทรงครับนี่ ตัวนี้เป็นบราห์มัน ตัวหน้าเป็นบีฟมาสเตอร์ เนื้อตัวคนละอย่างครับ มันค่อนข้างจะซุกซนครับ งัวน้อย อยากฮู้อยากหันครับ บ่เกยออกมา นี่เป็นหญ้าแพงโกล่าครับ ที่ปลูกใหม่ เหมาะอยู่ครับ ใช้ได้อยู่ มันมีหลายตัวครับ เพราะฉะนั้นผมจึงต้องปาออกมาเลี้ยงตวย แล้วก็ตัดหญ้าเสริมไป มันถึงจะอยู่รอดกันครับ ในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ยามที่ฝนตก มันอาจจะบ่อ้วนทุกตัวครับ ไปเร็ว เดี๋ยวปล่อยมันนิ่งสักกำก่อน เดี๋ยวผมจะปามันลงไปในแปลงเล็มหมดครับ โอเคครับ ไว้ปะกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามครับผม สวัสดีครับ